มันไม่อร่อย ตอนแรกอะนึกว่าเป็นแบล็คเบอร์รี่จริงๆนะ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควางผู้นี้กับแมววันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือเทศด้วย แล้วก็วันนี้ขแมก็คือจะเอาเทคนิคเร่งมะเขือเทศให้สุกไวเอามาฝากให้กับแม่บ้านต่างแดนรวมถึงทางฝั่งเมืองไทยด้วย เพราะว่าปีที่แล้วปลูกยังไม่ทันสุกปรากฏว่าสู่ขิดซะก่อนนั่นเองเนาะเนื่องจากว่าอากาศหนาวด้วยอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราให้เสียงรถแข่งเขาสงบก่อน <laughs> จะพาไปดูว่าผลไม้หลังบ้านมีอะไรบ้าง นอกจากพลัมป่าที่เป็นทั้งดงซ้ายขวาคือเก็บไม่หวานไม่ไหวแล้วก็สุกเยอะมากๆเนาะ เออวีคเนี้ยสุกสุกแบบเกลื่อน <laughs> สุกเกลื่อนเต็มข้างล่างเลย อ่ามาเช็ด เช็ดแป้งฝุ่นจำ <laughs> จำไม่ได้อีกแล้วเพื่อนๆอ่าเม้นมาว่าเขาไม่ได้เรียกแป้งฝุ่นนะเขาเรียกอะไรสักอย่าง สุกฉ่ำงอมมาก ไม่รู้จะเก็บใส่ตู้เย็นยังไงแล้วเพราะว่า แม่ก็เก็บผักอย่างอื่นด้วยอ่ามาชิม เดินผ่านนี่คือกินทุกวัน น้ำ อุ้ยล้น <laughs> เนี่ยสุกฉ่ำประมาณเนี้ย อืม หวานมากๆไม่มีฝาดแล้ววิกนี้ คือต้นเดียวเราดูต้นเดียวพอเนาะเพราะว่าแม่ถ่ายให้ดูเยอะแล้วล่ะ <laughs> ด้านในเขาก็จะเยอะนะเออดูด้านในอ่ะเขาก็จะเยอะประมาณเนี้ย เสียงร่วงหล่นโอ้ลูกนี้โตโต เก็บใส่กระเป๋าไว้กินป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศกันด้วยค่ะแม่บ้านต่างแดนอย่างขแมนะโซนยุโรปอย่างเราอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงหรือออทัมนั่นเองเนาะเวลาฤดูใบไม้ร่วงมาเนาะฝนก็จะตกแฉะเกือบทุกวันแล้วก็อากาศก็จะเย็นก็จะทำให้มะเขือเทศเนาะเขาก็จะตายนั่นเองนะทีนี้นะอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเริ่มอากาศเย็นแล้วเราจะมาช่วยเขาเร่งให้มะเขือเทศสุกไวขึ้นทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะขแมขอรีวิวอันนี้จะเป็นล็อตสองที่เอาขแมปลูกฝั่งนี้ได้ช่วยดูแลเยอะหน่อยอันนี้จะเป็นพันธุ์กระดิ่งสีเหลืองสวยมากอ่า ฝั่งเนี้ยก็จะมีประมาณ ห้าถึงหก สายพันธุ์ด้วยเช่นกัน แล้วก็พันธุ์สีชมพูที่มาจากบ้านเราแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกกันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยเพาะแบ่งพันธุ์ขยายพันธุ์ให้ทุกคนที่อยากได้ด้วยเช่นกันเนาะ เพราะว่าเวลาเขาติดดอกแล้วก็ติดลูกมาก็จะมาเป็นช่อ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนั่นเอง อ่า เห็นไหม ติดลูกมาเป็นช่อแล้วก็ค่อนข้างจะดกให้ แล้วก็เขาจะเก็บได้นานกว่า เอ่อ มะเขือเทศแบบฝรั่งบางสายพันธุ์นะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูอีกฟากหนึ่งกันด้วยเนาะ เอ่อ แม่ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนในวันนี้ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกแล้วไม่ทันได้กินก็สู่ขิตไปซะก่อนนั่นเองเนาะ เอาประสบการณ์ของแม่มาแชร์ให้เป็นทางลัดให้กับทุกคนได้มีพืชผักทานกินก่อนที่เขาจะตายไปซะก่อน หนักขนาดไหน <laughs> นอกจากใช้ไม้ค้ำช่วยแล้วพี่ไมเคิลก็หาอะไรมาช่วยพยุงนะ เอ่อ แม่ขุดปลูกเนาะ ขุดเจาะปลูก เพราะว่าดินของแม่ก็คือจะเป็นแบบดินหญ้าแล้วก็ดินเหนียว ก็เลยใช้วิธีขุดเจาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งแบบเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ ก็มาเป็นพวงเป็นช่อสวยดี อ่ะ เดี๋ยวเอ่อค่อยพาไปเอ่อเริ่มตัดแต่งกิ่งกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์สีชมพูที่มาจากบ้านเราด้วยเช่นกันนะ เออ แม่ขยายพันธุ์ได้เยอะเลย แบบนี้ใบก็คือเริ่มเยอะเหมือนกันนะ วันนี้แม่จะมาช่วยตัดแต่งใบแล้วก็ยอดของเขาให้เพื่อนๆดูบางส่วนแค่นั้น สังเกตว่านี่ พยายามเด็ดยอดที่มาจากแขนงออกเนาะ เพราะว่าเขาจะแย่งสารอาหารไปนั่นเอง เจอตรงไหนพยายามเด็ดออกให้หมดเลย อ่า อันนี้แม่เริ่มเด็ดยอดแล้ว มันจะมียอดที่แตกมาตรงแขนงนะ เผื่อท่านไหนที่ยังไม่เคยปลูกเนาะ ช่วยเด็ดเขา อันนี้แม่ก็คือจะเริ่มเด็ดยอดแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ให้ต้นเขาสูง รวมถึง ให้เขาได้ไปเร่งให้มะเขือเทศได้สุกไวขึ้นนั่นเอง ฝั่งนี้เด็ดยอดเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งใบออก <laughs> ยังเด็ด ยังเด็ดแขนงอยู่ ฝั่งนี้สังเกตว่าใบเยอะนะ แม่เพิ่งตัดใบออกประมาณไม่กี่วัน ยังไม่ถึงอาทิตย์ใบมาเยอะอีกแล้วนะ เวลาใบมาเยอะสารอาหารก็จะไปที่ใบเนาะ เราช่วยเขาทำต้นให้โล่งโปร่ง อ่า เดี๋ยวรอดูตอนที่แม่เลาะใบออก อ่า ก็ประมาณนี้ เอาแค่นี้พอเนาะ ก็เราต้องเก็บใบไว้ด้วยนะ เพราะว่าใบเขาช่วยสังเคราะห์แสง อ่า มามัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่า โอเคละ พอต้นเขาโล่งโปร่งแล้ว เดี๋ยวเขาจะเริ่มติดลูก แล้วก็ลูกไหนที่ใกล้สุกก็จะสุกทันก่อนที่หน้าหนาวจะมานั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือเทศฝั่งโน้นกันต่อค่ะ มาดูมะเขือเทศล็อตแรกกันค่ะเนาะ อันนี้ขอรีวิวก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บพร้อมกันเลยนะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ประมาณ ห้า สายพันธุ์นะ ฝั่งนี้ แล้วก็สังเกตว่าขแมคือเอ่อดูแลหญ้าไม่ไหว หญ้าขึ้นแบบไวมากๆ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยเลย เพราะว่าฝั่งนี้คือไม่ได้ดูแลเลย ก็คือแค่ใส่เอ่อลำไผ่ให้เขาแค่นั้น ให้เขาแบบเอ่อพยุงไม่ให้เขาล้มแค่นั้นเองเนาะ เนี่ยค่ะ สุกเป็นช่อ แล้วก็วันนี้สุกเยอะมากๆ ต้นบางต้นนี้คือตายแล้ว แล้วก็ เอ๊ะ แม่ก็สงสัยว่า เอ่อ มันเป็นรอยปริจากฝนตกหรือว่านกมาจิก อ่า เราไม่อยากปรักปรำนกเลยนะ แต่ว่าคือเจอแบบเนี้ยเยอะมากๆเนาะ ก็เลยเออ ถ้าอย่างนั้นสุกเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บออกให้เกือบหมดเลยวันนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกฟากหนึ่งเขาก็จะเริ่มทยอยสุกด้วยเช่นกันนะ เห็นไหมมะเขือเทศพันธุ์สีชมพู ใครที่สนใจเนาะ นี่เลยขแมนแนะนำให้หามาปลูกนะ เขาก็จะดกได้ประมาณนี้ มาเป็นช่อนะ อันนี้คือสุกแล้วนะ สุกแล้วแล้วก็สุกเรื่อยๆนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพันธุ์แบบฝรั่งเนาะ เรามาเริ่มเก็บกันเลย สุกมาเป็นช่อสวยงามมากๆ เออ อ่า ตัดเป็นช่อไปเลยค่ะ นี่เลย วันนี้จะเก็บเยอะเลยนะ เพราะว่ามันสุกเยอะแล้วก็เขาทยอยร่วงแล้วด้วยเช่นกันนะ เออ เห็นไหม ตอนแรกถือตะกร้าใบน้อยไปเก็บ <laughs> วิ่งกลับหลังหัน สงสัยตะกร้าใบเล็กจะไม่พอ อ่า ก็จะเยอะมากๆ เดี๋ยวทยอยเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เมนูที่อาแม่เอาไปทำนะ ก็จะเอาไปใส่ ต้มหัวปลา เป็นคนชอบกินหัวปลา ชอบแทะหัวปลามาก มาเป็นช่อ มาเป็นพวง สวยมากๆ เออ เนาะ เมนูจากมะเขือเทศเราสามารถเอาไปทำซอสมะเขือเทศก็ได้ หรือจะเอ่อทำมะเขือเทศดอง เออ เขาเรียกเป็นอะไรนะ มะเขือเทศเชื่อม หรือมะเขือเทศแบบแห้งก็ได้เช่นกันเนาะ แต่แม่หาปูนขาวยังไม่มีก็เลย เออ เดี๋ยวรอดูก่อนนะ ดูเก็บแป๊บเดียวคือได้เต็มถาดแล้วนะ อันนี้ก็จะมาเป็นพวงเป็นช่อ งามมากๆ คือต้องตัดออกแบบนี้เลย เพราะว่าเขาทยอยร่วงแล้วนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าร่วงจากฝีมือน้องนก หรืออีกอย่างหนึ่งเขาก็คือสุกแล้วก็สุกงอมเต็มที่เขาก็เลยเริ่มร่วงแล้วนั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกฟากหนึ่งออกให้หมดเลย ก็แม่พยายามเก็บมะเขือเทศพันธุ์สีชมพูออก เพราะว่าเพื่อช่วยเร่งให้ลูกที่เหลือเขาได้สุกไวขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเก็บพวงนี้ โอ้ หนักนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เจ้าของฟาร์มเขาด้วยเนาะ เพราะว่าคือเขาทำฟาร์มนะ แต่ว่าเขาเลี้ยงแค่แกะแค่นั้น เขาไม่ได้ปลูกอะไรเลย เออ เนาะ แม่ก็คือมีแบ่ง แบ่งบวบฝรั่งไปก่อนหน้า แบ่งอะไรอ่ะ เอ่อ ถั่วฝักยาวฝรั่ง เออ แล้วก็เดี๋ยวเก็บเคลนะ เคลกับมะเขือเทศ แล้วก็เดี๋ยวทำเคลกรอบให้แกด้วยนะ อ่า เนี่ยค่ะ แม่พยายามเก็บออกให้หมด แล้วก็สังเกตว่าต้นนี้คือ อันนี้เขาเป็นล็อตแรก ต้นเริ่มตายแล้ว เก็บออกให้หมดไปเลย เขาเริ่มร่วงแล้วด้วย ต้องขออภัยนะ เพราะว่าวันนี้รถแข่งนะ รถแข่งแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็คือถ่ายให้ดู <laughs> มีร่วงด้วย ตอนเย็นเดี๋ยวอาจจะชี้เป้าให้ดูว่าสนามรถแข่งอยู่ตรงไหน คือติดติดบ้านเลย เสียงก็เลยแทรกมาได้แบบนี้ โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเยอะ แต่ว่าคือเขาสุกเยอะมากๆอ่ะ อ่า ยังนึกหาเมนูที่จะต่อยอดมาฝากทุกคนนะคะ มาอีกฟากหนึ่งก็จะมาเก็บเป็นช่อ สังเกตนะ มีทั้งลูกเล็ก ลูกสุกอะไรอย่างนี้ ถ้ามีเวลาได้ดูแลเขาสังเกต <laughs> ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเลย พยายามช่วยตัดแต่งเขาเนาะ เขาจะได้สุกพร้อมกัน สุกไล่ๆกัน แล้วก็ขนาดของลูกก็คือจะได้ มีขนาดแบบไซส์ที่เป็นมาตรฐานเนาะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้ค่ะ ฝั่งนี้ไม่ได้ดูแลเลย สารภาพตามตรงนะ แม่เก็บไปเป็นช่อเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ ได้เยอะขนาดไหนไม่มีที่จะวางบนถาดแล้วนะ ฝั่งนี้มีทั้งหมดประมาณ ห้าถึงหก สายพันธุ์ เพราะว่ามันจะมีสายพันธุ์เล็กๆเนาะ ที่เป็นพวงๆเพิ่มมาอีกหนึ่งสายพันธุ์จากคลิปก่อนหน้านั่นเอง
มะเขือเทศของเราในวันนี้ได้เยอะมากๆ เต็มถาดเลย แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะ รอให้เสียงรถแข่งเขาสงบก่อน แม่จะพาเพื่อนๆไปดูผลไม้ที่หลังบ้านว่ามีอะไรบ้าง อ่า เราจะยกมะเขือเทศไปเก็บก่อนค่ะ
น้องแมวก็มาด้วยไปเข้าไป ไป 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 พูดไทยกับน้องแมว Black
Blackthorn berries, and some people
Blackthorn berry
call them, where is it? Slow berries.
เออ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าเขาเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง
So, huh?
เออโอเค รถบ้านหลังใหญ่อะเต็มเลย ตอนแรกที่ไม่รู้ก็คือเก็บกิน <laughs> นึกว่าเป็น อ่า black อ่า เป็นอะไรนะ เป็นบลูเบอรี่ เพราะว่าเห็นไหมขนาดเขาอะเท่ากัน เลย
It's a kind of wild plum.
Wild plum อ๋อ พาทุกคนข้ามมาดู ข้ามมาดู อ่า เห็นไหม เขาจะเป็นสนามแข่งรถ สนามแข่งรถเสียงดังมาก เสียงดังไปถึง <laughs> ตอนแรกนึกว่าบ้าน บ้านอะไรนะ บ้านฮอป ฮอป ฮอปเฮาส์ บ้านคนแคระอะไรงี้ ไม่ใช่เนาะ ยูนิคอร์นเลิก
Yeah, yeah, some of the motorbike tractors.
เออ พี่ไมเคิลย้ายมาเพราะว่าสิ่งนี้เลย มันฝาด มันไม่ มันกินไม่ได้ มันฝาด มันไม่อร่อย เขาก็เลยเอาไปทำ เอ่อ เครื่องดื่มนั่นเอง พี่ไมเคิลบอก เอ่อ ต้นของเขาจะออกแบบเป็นน้ำๆอะไรเงี้ย ดู เยอะมากๆ <laughs> กินได้ไหม ก็กินได้ มันไม่อร่อย มันไม่อร่อย ตอนแรกอะนึกว่าเป็นแบล็คเบอร์รี่จริงๆนะ <laughs> เปรี้ยวฝาด จิ้มพริกเกลือน่าจะอร่อย <laughs> ไม่อร่อยเลย เปรี้ยวฝาดมาก เยอะมากๆดู เยอะมากๆอ่ะเออ เยอะแค่ไหนดูดูดู พี่ไมเคิลจนยืนรอแล้วตอนนี้ นะ เยอะจริงๆดู ยูนิแคทลูก ยูนิแคทลูก <laughs> เรียกน้องแมว เรียกน้องแมวให้มาดูเยอะมาก อืม โว้เยอะจริงๆ ถ้าเป็นเบอร์รี่ ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่นี่สุดยอดมาก <laughs> เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ตอนดอกเขามานะ ดอกโคตรสวยเลยอะเออ เนาะ เขาเป็นพลัมป่า พลัมป่าที่เป็นลูกเล็กๆอะ เพราะว่าดำซ่อนคือลูกก็จะโตกว่า โอ้ โคตรเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะมากๆดู เออ เก็บไป เก็บไปกินจิ้มพริกเกลือ อืม ดู เยอะมาก พี่ไมเคิลรอละ พี่ไมเคิลรอ สวยมาก ป้าพี่ไมเคิลไปละ รออยู่
So it survived the hot weather.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอแหล่งเก็บแบล็คเบอรี่แล้ว How long to uh, ready? <laughs> พี่ไมเคิล
Not long.
Not ready yet.
That one is.
อืม ประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆสุกละ เดี๋ยวเดินมาเก็บ โอ้ยพี่ไมเคิลดู มันเยอะมากเลยอะ
Probably a couple of weeks. Yeah.
สุดยอด
Mm-hmm. Yeah.
About uh, one week something, that's it.
Yeah, yeah, but there's lots of
Blackberry Blackberry เดี๋ยวจะเดินมาเก็บเนาะ เนี่ย
Mm.
เจอแหล่งแล้ว
And it survived the hot weather.
เออ คือมันร้อนเกินแถวเนี้ย มันก็เลยไม่ติดลูกให้
See?
อืมเก็บลูกแดงมากินเฉยเลยพี่ไมเคิลอือฮะดู ลูกอันเนี้ยทำไมโคตรดกได้อย่างนี้พี่ไมเคิลลูก
Mm-hmm.
อะไรนี่ ตกกระจายโคตรดกเลยอะดกมาก Some ready to pick อะ
Yeah, yeah, sure. It's uh, yeah.
เออ
Most of them are still red, but there's a few black ones.
เออ Start to ready เนี่ย มันเริ่มสุกแล้ว มันเริ่มสุกแล้ว เออ ขึ้นกินลูกหนึ่ง
No,
No, no need to pick the red one.
no, no,
<laughs>
no, it's good.
Someone like to uh, pick red one. เศร้า
No, good.
เริ่มเริ่มหวานแล้ว
There's some in there as well, look.
อืม เอา
I think I think these have shaded them from
อ่า
the most of the sun.
เออ
See? Hey-yo!
<laughs>
Hey-yo!
Not carry me, I don't like it. Yeah. เดี๋ยวเราจะมาเก็บอ่าพลัมป่าต่อพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ